พี่ชลีฟตีปืนอยู่เลเบลนะพี่ตี
ใช่เหรอ
ตีปืนอยู่นะ
กูไม่ทำมา
ซอยซอยซอย
เฮ้ยสวยดิอย่างเงี้ย
อันนี้มานี่
แปลงล่าง
เฮ้ยจุกเอาดี
เตะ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 
มันไม่มีแล้วตัวบั๊กอะ
เอาเฮียกดผิด
ใส่พอใส่ชุดนี้หมดนี่ดูดูทรงพลังนะดูแบบมีมีความเป็นทีมเวิร์กมากเลย
แล้วก็ทำดี ผีมาผีมา
ๆผีบ้า
ไปดีกว่า
ก็ก็กลัว
หน่วงเลยไม่คือหนักหน่วงเลยคือหนักหน่วงเลยอ่ะ
เอาเรื่องอยู่พี่
คือดูตาตาตาแกนคือหนักหน่วงกันเลยไง
เอาอะไรผมเดิมพันไก่เวทเมื่อวานเนี่ยจริงแล้วผมก็นั่งดูไปด้วย
ไม่คือฝั่งนู้นเขาจัดเต็มให้เราแบบตัวท็อปท็อปตรงนั้นเลยนะแต่คือเราแพ้ภาพบำบัดจัดเลยไงอ่ะ
จริงพี่
เฮ้ย
พี่แต่เสียงอะผมได้ยินอะพี่แต่เสียงอะจริงพี่เราไปดูอันนี้แต่น่าจะมันอยู่
ตัวจัดเลยนี่ใครอ่ะไอจุกเหรอ
ใช่ครับพี่
เอา
เดี๋ยวบ้าเลยเดี๋ยวผมบ้า
บวกสองสามสิบทีอ่ะพอแล้วไอ้เหี้ย
ไปพี่ไปเดี๋ยวมันเดี๋ยวไม่ดังเดี๋ยวมันไปเบาบวกห้าไง
ไม่เป็น
หามันนี่เลยอ่ะ
พี่
พี่ลองลองลองใส่หัวหมีไหมลองใส่หัวหมีไหม
ลองใส่ลองใส่หัวหมีกันลองใส่หัวหมีกัน
ซ้อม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 ใส่หัวหมี
มามาลองใส่หัวหมีลองใส่หัวหมี
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ test test ไฟ test ไฟ test ไฟ
พี่ตีหัวหมีพี่พี่ตีหัวหมี
กูไม่มีว่ะหัวหมีอ่ะ
รู้เรื่องอะไรครับ
ได้ได้ได้หัวหมีกูใส่กูใส่มานี่ไง
เฮ้ย
กูยังไม่ได้เปลี่ยนเลยกูยังไม่ได้เปลี่ยนเลย
หมีไหน
เราไม่เปลี่ยน
เฮ้ยอันนี้ดูดูมาแล้วเดินไฟเยอะเนี่ยปลอมเป็นตัวร้ายเนี่ยใส่ตรงเลยใส่ตรง
เลยเลยเลยหมด
เลย
ตายหนึ่ง
กินซ้ายเยอะกินซ้ายเยอะ
ตายสอง
สวยสวยสวยตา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 ยอุ้ยสวย
ไปเลย
เจนอย่าลุมเยอะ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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าลุมเยอะ
รองเท้าอะไรก็ไม่รู้กูพูดไม่ถูกไอ้สัตว์
ตาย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 กูตีไปห้า
สวยสวย
แคนเตอร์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 
ใครเป็นใครวะเนี่ยแล้วมึงต้องเทสลองคุยเลย
แค่เลย
แม่งไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
ออนมึงรอบทำร้ายเพื่อนไหนสัตว์รอบทำร้ายเพื่อนไหนสัตว์
ใครไว้เนี่ย
ถ้าเป็นเจนตีห้าหมื่นตาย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 
ตำตำรวจ ไม่มีหมอมาด้วยหรอ
เฮ้ยแล้วเราไปไหนเนี่ยเจอบ้านเหรอเฮ้ยใครอยู่บ้านเอาเอาอุ้มกลับมาดิไปเราไปเทนนิ่ง
อุ้มกลับด้วยอุ้มกลับด้วย
ดูอ่ะ ดูบอก
พี่รับเงินรับเงินเกจกียังอ่ะ
ยังเลยยังเลย
ผมก็ยังไม่ได้รับเลยอ่ะ
โอ้ยไม่ตัวทุกคนมันเป็นแบบนี้หมดเลยวะเนี่ยกูมีของดีป่ะเนี่ย
หมอหมอใช้ใช้บริการส่วนตัวได้ไหม
พี่แก๊ปพี่แก๊ปอยู่ไหนอะ
แอนนี่ไงน้อง
ไม่ไม่อยู่ไหนถ้าวาร์ปกลับอะ
จีเลเวล
โอ้โห เฮ้ยข้างในวงข้างในวงใครอะกางเกงขาวสั้นอะ เอ้า ใครเนี่ย
ไอ้เช็ค เอาลงทอม
ลุงทอมอยู่ไหนอะถ้าวาร์ปกลับอะ
อยู่บ้านอยู่บ้าน
เอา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 ผมกลับด้วย มันต้องนอกวงหรือเปล่า ลุงทอม
ไอ้วาร์ปกลับเลยเหรอ ได้ตังค์เหรอ ได้ปะต้องได้พี่